สวัสดีค่ะเมนูแนะนำของเราวันนี้นะคะต้มขาหมูนะคะผักบุ้งจีนนะคะ สูตรของเราจะใส่ผักบุ้งจีนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แบบว่า ให้มีวิตามินด้วยและไม่ให้กินแล้วแบบไม่มีมันหมูไม่คาวนะคะ มีวิตามินทางผักด้วยนะจ๊ะนี่นะคะเดี๋ยวจะเคี่ยวให้เขานิ่ม นี่เคี่ยวไปรอบนึงแล้วนะคะ เคี่ยวไปรอบนึงแล้ว ค่ะให้น้ำเดือดๆเลยจ้ะ นี่นะคะผักบุ้งนะคะเราจะใส่นี่ลงไปนะคะผักบุ้ง นี่แล้วรสชาติจะน่าทานมากเลยนะคะ เมนูของเราคือเมนูแนะนำนะคะเป็นคลิปไม่ยาวนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ ใส่แล้วมันจะดูว่านุ่มอร่อยอร่อยเลยจ้า มีเครื่องต้มยำนะคะก็มีข่าตะไคร้หัวหอมนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ น้ำเราใช้น้ำมัน อันนี้เราจะใช้น้ำ มะขามเปียกเนี่ยพูดผิดอีกแล้วเนี่ย น้ำมะขามเปียกแล้วก็พริกป่นนะคะข้าวคั่วลงไปนะคะใบมะกรูดนะคะ อันนี้เราก็ทำเคี่ยวแล้วแล้วเราก็มา ต้มอีกทีหนึ่งนะคะมาแนะนำนะคะวันนี้ก็เป็นต้มนะคะขาหมูแล้วก็ใส่พริกป่นอีกสักนิดนึงนะ เพื่อให้มีรสชาติหน่อย ค่ะใส่พริกป่นลงไปนะจ๊ะ นี่นะคะ แค่นี้ หน่อยก็ได้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะจะแซ่บอร่อยเลยจ้ะ น่าทาน เคี่ยวจนแบบว่ากระดูกหมูนะคะ ขาหมูเปื่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวน้ำเดือดอีกนิดนึงนะคะ เติมกี้นี้ลืมเติม น้ำปลาไปนิดนึงน้ำปลานี่จะไม่เค็มนะคะอร่อย กินกับข้าวอร่อยมาก ไม่เค็มพอแล้วค่ะ เดือดมากๆเลยจ้ะ เห็นไหมน่าทานค่ะ นี่เลยจ้า เดือดหน่อยนึงนะคะ กินร้อนๆอร่อยมากค่ะ อุ่นๆนะคะ อันนี้ปิดแก๊สได้เลยจ้ะ เราก็จะตักนะคะตัก เสิร์ฟหน่อยนะจ๊ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ต้มเฉพาะทานนะคะ บางคนก็ไม่กินขาหมูที่บ้าน เราก็ต้องต้มนิดเดียวจ้า เห็นไหมคะ นี่ อร่อยขนาดไหน ทานไปเลยจ้า ขาหมูของโปรดของชอบ เขาไม่หมอไม่ให้กินมันเยอะนะนานๆกินทีไม่เป็นไร เราก็กินน้ำเยอะๆแล้วกัน นี่อีกขาหนึ่งนะคะ เปื่อยเลยกินคนเดียวนี่แหละ ใครจะกินนะคะ เราก็กินทานคนเดียวเพราะเขาทำงาน เห็นไหมแซ่บๆเลยจ้ะ ขาหมูแซ่บๆเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวเราเอา เตานะคะยกได้สบายๆนะ นี่เราเสร็จแล้วจ้านี่นะคะขาหมู เห็นไหมคะ แซ่บถึงซวงเลยจ้าน้ำล้นเลยค่ะไม่เป็นไร นี่นะคะ เปิดตรงนี้นะคะขอโทษนะ เราทานเองไม่เป็นไรจ้า เพราะมันร้อนค่ะมันร้อนมันก็เลย ต้องร้นนะคะต้องร้น ได้ร้อนๆเลยจ้ะ ร้อนๆมากเลยนะคะเอามาใกล้ๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ต้มยำขาหมูนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอร่อยอร่อยนะคะ อร่อยมากๆจ้าแซ่บๆนี่นะคะ แซ่บๆไปเลยนะคะ แซ่บมากๆนะคะ นะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุนะคะ